นี่ค่ะ ด้านหน้าของหลวงพ่อโสธรนะคะ ที่อยู่บนยอดเขาตะแบกค่ะ เราผ่านอุปสรรคมาได้นะคะ ก็ขอให้อุปสรรคในการทำงาน การดำรงชีวิต ไม่ว่าจะทำงานประจำ ทำงานเสริม งานออนไลน์ ขอให้ประสบความสำเร็จ ถึงจุดหมาย ถึงจุดสูงสุดในชีวิตค่ะ ในการก่อสร้างนะคะ จะเป็นพระพุทธรูปทองเหลืองค่ะ นี่ค่ะ จุดสูงสุดแล้วนะคะ นี่ หลวงพ่อโสธรค่ะ ตัวหนังสือโตมากเลยนะคะ ตัวหนังสือใหญ่มาก โอ้ เขาบอกว่าหน้าตักยาวถึง สิบสี่ เมตรเลยทีเดียวนะคะ ถ้าสร้างเสร็จคงจะอลังการนะคะ คงจะได้เฉลิมฉลองกันนะคะ เดี๋ยวเราจะลงแล้วนะคะ มีจุดอื่นอีกไหมที่จะไป ไม่จุดจุดเที่ยวมีอีกไหมคะ
ไม่มีแล้ว ก็มีนี่แหวนเพชรนี่
ข้างบนนี้ลมแรงมากๆเลยนะคะ สังเกตจากโบนะคะ ปลิวเลยนะคะ <laughs> ถ้าผูกไม่แน่นนี้ได้หลุดลอยแน่ๆ สังเกตตรงบริเวณกระจกนะคะ ก็จับกันไว้แน่นเลยนะคะ เพราะกลัวความสูงค่ะ ก็จะเห็นต้นไม้อยู่ด้านล่าง จุดที่เป็นกระจกนะคะ ความยาว ห้าสิบ เมตรนะคะ เราก็เดินต่อค่ะ พระที่อยู่ตรงหน้านะคะ คือหลวงพ่อโสธรนะคะ หน้าตัก สิบสี่ เมตรค่ะ ที่เบื้องต้นอ่านให้ฟังนะคะว่าเก็บคนละ สี่สิบ บาทค่าขึ้นสกายวอล์กเพราะอะไรนะคะ ก็จะมี การ ก่อสร้างนะคะ หลวงพ่อโสธรค่ะ หน้าตัก สิบสี่ เมตร แล้วก็ ค่าจ้างของช่างนะคะ สองคน แล้วก็พนักงาน ดูแลทำความสะอาดนะคะ ก็ถือว่าคุ้มค่าค่ะ สี่สิบ บาทนะคะ ได้ภาพสวยๆนะคะ ตรงนี้ก็สามารถเอาโบนะคะ ขึ้นมาผูกได้นะคะ แต่ว่าของเรานี่ผูกตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะคะ ตอนที่ขึ้นมา <laughs> คือได้อีกฟีลหนึ่งนะคะ อารมณ์ของคนที่ กลัวความสูงค่ะ โชคดีที่ ด้านข้างทั้งสอง สองราวสะพานนะคะ ตรงราวสะพานทั้งสองฝั่งซ้ายขวา จะเป็น แผ่นทึบนะคะ แผ่นแบบนี้นะคะ แผ่นทึบ เราเลยเลือกเดินตรงแผ่นทึบนะคะ ก็เลยลดความหวาดกลัวความสูงไปได้นะคะ เพราะถ้าตามลำพังเดินแต่บนแผ่นกระจกเนี่ย ไม่สามารถจริงๆนะคะ บอกตามตรงว่ากลัวมากๆ แต่พอขึ้นได้ขึ้นมานะคะ ได้เดินจุดแผ่นกระดานทึบนะคะ ทำให้มีความรู้สึกว่า อืม เราผ่านอุปสรรคมาได้นะคะ ก็ขอให้อุปสรรคในการทำงาน การดำรงชีวิต ไม่ว่าจะทำงานประจำ ทำงานเสริม งานออนไลน์ ขอให้ประสบความสำเร็จ ถึงจุดหมาย ถึงจุดสูงสุดในชีวิตค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะ แต่เขาก็จะมี เอ่อ หยอดเหรียญนะคะ คนละสิบบาทเพื่อดู
เหมือนไอ้นี่ไงหอชมเมืองสมุทรปราการ
เพื่อดูวิวค่ะ แม่น้ำอะไรไม่ทราบ
มาแจ้งความอยู่โรงพัก ฮัลโหล ใช่ใช่ใช่ไลน์มาบอก ใช่ใช่ใช่
คนละสิบบาทค่ะ อันนี้คือทางลงแล้วนะคะ ทางลงแล้วค่ะ หลังจากที่ผ่านจุดสกายวอล์กเรียบร้อยนะคะ ก็ได้เวลาลงแล้วนะคะ ตอนลงก็ลงบันไดนะคะ แต่ตอนขึ้นเราเลือกขึ้นทางลาดค่ะ จากจุดที่เราลงบันไดมานะคะ ที่เราลงบันไดมาเมื่อสักครู่ ปรากฏว่า ขาลง เราไม่ได้ขึ้นสะพานข้างบนนะคะ เนื่องจาก จุดขึ้นกับจุดลง ต้องใช้คนละด้านกันค่ะ ทางคนละทางนะคะ สำหรับจุดนี้มีไว้ให้เราดูนะคะ ว่าเราจะเลือกพรข้อไหนนะคะ แล้วก็ไปซื้อโบมาผูกนะคะ
ฮะ ไม่บีบไม่เบิบหรอก
King Kong Hill เขามีจุดจุดชมวิวด้วยค่ะ ชั้นสองนะคะ แต่เราไม่อยากเข้าไปอ่ะ เพราะเราต้องสั่งกาแฟนะคะ เราไม่อยากกินกาแฟ เราก็เลยเก็บภาพแต่เฉพาะบรรยากาศด้านนอกเท่านั้นนะคะ มีรูปคิงคอง King Kong Hill Coffee Restaurant นะคะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินแล้วนะคะ วิวสวยๆ เป็นรูปมือโผล่มาด้วย โชคดีเราได้มาเห็นจุดนี้นะคะ ถ่ายรูปไม่รู้เขาจะว่าหรือเปล่า แต่ก็ถ่ายไปแล้วนะคะ มาให้เพื่อนๆได้ชมนะคะ ท่าทางใจดีนะ คิงคองเนี่ย ท่าทางใจดีนะคะ โอ้ ตัวนั้นก็เชิญนะคะ เชิญทางเข้านะคะ เชิญทางเข้า
ต้องผ่านที่ เพราะว่าที่ไม่มี
สวยๆ วิว ภูเขา อุ้ยฮอฮอ จะไปไหน จะไปไหน ไปแล้ว ไม่มารับเลย
คลิปนี้เป็น อี พี ที่สองแล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปมาให้กำลังใจ มายด์ สตอรี่ ค่ะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ว่าจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ